รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ธรรมา นุภาวะ ปาลิโต จารามิ ชินะปัญชเร
สนับสนุนโดย มิฟตาคลินิก สวยครบจบที่เดียว โทร ศูนย์สอง ศูนย์ศูนย์สี่ เจ็ดสี่หนึ่งแปด
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพค่ะนี่คือรายการส่องธรรมกับดิฉันรัตมณีกังวานไกลค่ะยังคงเดินทางไปตามที่ต่างๆค่ะเรานำภาพสวยๆนะคะจากการที่ท่านผู้ชมนั้นได้เห็นรัตมณีในทุกๆครั้งนะคะในแต่ละช่วงของรายการอยากจะพาท่านผู้ชมนั้นท่องเที่ยววัดท่องเที่ยวเมืองไทยกันและวันนี้มีอะไรที่น่าสนใจติดตามค่ะ
วันนี้รายการของเราจะนำท่านผู้ชมมาร่วมชื่นชมและอนุโมทนาบุญในพิธีมอบทุนการศึกษาทุนการศึกษาสงเคราะห์และทุนสาธารณสงเคราะห์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ อาคารอเนกประสงค์สี่ชั้นวัดเพชรสมุทรวรวิหารตำบลแม่กลองอำเภอเมืองสมุทรสงครามจังหวัดสมุทรสงครามในงานนี้ได้รับความเมตตาจากท่านเจ้าคุณพระราชสมุทรวชิรโสภณ ด็อกเตอร์เจ้าอาวาสวัดเพชรสมุทรวรวิหารที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค สิบห้า เป็นองค์ประธานฝ่ายสงฆ์และได้รับเกียรติจากนายสิริศักดิ์สิริมังคลาผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามเป็นประธานฝ่ายฆราวาสกิจกรรมเริ่มจากพระสังฆาธิการคณะครูนักเรียนหน่วยงานภาครัฐและเอกชนที่เข้ารับมอบทุนพร้อมกันณอาคารอเนกประสงค์ชั้นสองจากนั้นท่านเจ้าคุณพระราชสมุทรวชิรโสภณด็อกเตอร์เจ้าอาวาสวัดเพชรสมุทรวรวิหารประธานในพิธีฝ่ายสงฆ์จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยถวายดอกไม้ธูปเทียนแพหน้าพระรูปสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเสร็จแล้วนายสิริศักดิ์สิริมังคลาผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามประธานในพิธีฝ่ายฆราวาสเปิดกรวยกระทงดอกไม้ธูปเทียนแพถวายราชสักการะเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวศาสนพิธีการอาราธนาศีลพระสงฆ์ให้ศีลผู้ร่วมพิธีรับศีลจากนั้นเป็นพิธีมอบทุนการศึกษานักเรียนทุนการศึกษาสงเคราะห์และทุนสาธารณสงเคราะห์ในการบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ต่อสังคมจำนวนทั้งสิ้นห้าร้อยสิบทุน สองล้านหกแสนเก้าหมื่นสองพัน บาทเสร็จแล้วประธานสงฆ์กล่าวสัมโมทนียกถาเป็นอันเสร็จพิธี สำหรับกิจกรรมในภาคบ่ายได้รับความเมตตาจากท่านเจ้าคุณพระราชสมุทรวชิรโสภณด็อกเตอร์เจ้าอาวาสวัดเพชรสมุทรวรวิหารที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคสิบห้าเป็นองค์ประธานในพิธี จุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย เริ่มพิธีบำเพ็ญกุศลทักษิณานุปทาน อุทิศถวายอดีตเจ้าอาวาส บูรพาจารย์และผู้ที่มีคุณานุปการต่อวัดเพชรสมุทรวรวิหารที่ได้ล่วงลับไปแล้วตั้งแต่อดีตเริ่มสร้างวัด จากนั้นเป็นพิธีสืบสานประเพณีทำบุญถวายสลากภัตรพระสงฆ์จำนวน หนึ่งร้อยหกสิบ รูป ณ ศาลาอเนกประสงค์วัดเพชรสมุทรวรวิหาร เสร็จแล้วเป็นพิธีมอบทุนการศึกษาให้กับผู้ที่ผ่านการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อน โครงการเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว กุลบุตรกุลธิดาของบุคลากร วัดเพชรสมุทรวรวิหาร ณ พระอุโบสถวัดเพชรสมุทรวรวิหาร รายละเอียดจะเป็นเช่นไร เราไปติดตามกันเลยค่ะ
วันนี้ เป็นวันที่แจกทุน ซึ่งสาธารณประโยชน์ต่างๆทั้งฝ่ายคณะสงฆ์ซึ่งมีองค์กรทั้งหกและก็บ้านเมือง ซึ่ง ทำตามคณะสงฆ์ด้วย และ ความสามัคคีของวัดที่จะ อนุเคราะห์สงเคราะห์ตามสภาวะ และการแจกทุนศึกษาสงเคราะห์ทุนสาธารณสงเคราะห์ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นั้น เราท่านทั้งหลายก็จะรวบรวมเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราช ชนนีพันปีหลวง สมเด็จพระนางเจ้าบรมราชินีณ วัดเพชรสมุทรบริหาร ในวันที่ สิบห้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในปีนี้ ซึ่งทางวัด เพชรสมุทร ตั้งใจที่จะมอบทุน การศึกษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวันนี้คณะสงฆ์วัดเพชร ก็ มอบทุนทั้งหมด สองล้านหกแสนห้าหมื่นสองพัน บาท เมื่อได้ทุนมาแล้วเป็นทุนเพื่อส่งเสริมเพื่อแบ่งเบาภาระ ของผู้ปกครอง เพื่อ หนู ทั้งหลายทุกท่านทุกระดับชั้นตั้งแต่อนุบาล ถึงระดับสูงจะได้เป็นกำลังใจนะตั้งใจศึกษาเล่าเรียนตั้งใจประพฤติปฏิบัติกตัญญูต่อบิดามารดาพ่อแม่นะแล้วก็พยายามตั้งใจเรียน สุดท้ายนี้ก็ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย คืออำนาจของพระพุทธเจ้าอำนาจของพระธรรมอำนาจของพระสงฆ์ บารมีธรรมคือทานศีลภาวนาใหม่ ด้วยจตุรพิธพรชัยคืออายุวนะสุขะพละปฏิภาณ คุณธรรมสมบัติ คุณธรรมคุณธรรมสมบัติปรารถนาในสิ่งที่ชอบประกอบสิ่งที่เป็นธรรม สรรพสิ่งเหล่านั้นจงสำเร็จจงสำเร็จจงสำเร็จ สมตามมโนปรารถนาทุกประการเทอญ
เจริญพรพุทธศาสนิกชนทุกท่าน ศิษยานุศิษย์ และผู้ที่มีจิตศรัทธา น้อมนำถวายสักการะองค์หลวงพ่อวัดบ้านแหลม วันนี้วัดเพชรสมุทรวรวิหารได้จัดบุญจัดงานใหญ่จัดพิธีใหญ่ โดยภาคเช้าตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกา สามสิบนาทีเป็นต้นไป ก็จะมีพิธีมอบทุนการศึกษา ให้กับนักเรียนทั้งสามอำเภออำเภอเมืองอำเภออัมพวาและอำเภอบางคนที และในจังหวัดใกล้เคียงเช่นจังหวัดราชบุรี โดยรวมทุนแล้วประมาณห้าร้อยสิบทุน และยังแจกทุนทางด้านสาธารณสงเคราะห์และทุนบำรุงอาราม ในด้านสาธารณสงเคราะห์ นั้นเราก็แจกในหน่วยงานต่างๆ เช่น โรงพยาบาล ราชพิพัฒน์กรุงเทพมหานคร มอบทุนให้ประมาณ ห้าแสน บาทโรงพยาบาลสมเด็จพระพุทธเลิศล่า อยู่ที่แม่กลองนี้มอบทุนให้ สองแสน บาท โรงพยาบาลอัมพวา มอบทุนให้ หนึ่งแสน บาทโรงพยาบาลนภาลัยอำเภอบางคนทีมอบทุนให้ หนึ่งแสน บาทเรากาชาดจังหวัดสมุทรสงคราม มอบทุนให้ ห้าหมื่น บาทและหน่วยกู้ภัยบรรเทาสาธารณภัยต่างๆมอบอีกจำนวนสามทุนทุนละ สองหมื่น บาท ซึ่งการมอบทุนในภาคเช้านั้นวัดเพชรสมุทรวรวิหารได้ทำมาเป็นประจำทุกปี ในวันที่ สิบห้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีนี้ ก็จะมีภาคบ่ายภาคบ่ายก็จะมีการทำบุญอุทิศถวายอดีตเจ้าอาวาสบูรพาจารย์ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสผู้มีคุณูปการคณะกรรมการวัดไวยาวัจกร ที่ได้ล่วงลับไปแล้วรวมทั้งผู้ที่มี ส่วนในการสร้าง วัดศรีจำปาวัดบ้านแหลมและวัดเพชรสมุทรวรวิหารด้วย เราก็ทำทักษิณานุปทานไปให้ในวันนี้และ ในส่วนที่ รักษาสืบสานประเพณีเดิมก็คือมีการถวายสลากภัตทาน ซึ่งนิมนต์พระสงฆ์แล้วรวมยอดก็ประมาณ หนึ่งร้อย หกสิบรูปโดยประมาณหลวงพ่อพระราชสมุทรวชิรโสภณหลวงพ่อเจ้าอาวาสก็จะมอบทุนให้แก่สามเณรที่บรรพชาในโครงการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ลาโครงการนี้เริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ เมษายนถึงวันที่ หก พฤษภาคม โดยประมาณ สิบห้า วัน เมื่อลาสิกขาแล้วหลวงพ่อก็มอบทุนการศึกษาให้กับเหล่าเณรที่ลาการศึกษาไปเป็นทิศนั้น ที่กำลังศึกษาอยู่เป็นจำนวนทุนละ สองพัน บาท และก็ยังมอบทุนให้กับบุคลากรในวัดเพชรสมุทรวรวิหารแห่งนี้อีกประมาณ หกสิบแปด ทุน ซึ่งเป็นลูกหลานบุคลากรที่ทำงานอยู่ในวัดเพชรสมุทรวรวิหารแห่งนี้ ทุนระดับปริญญาตรี ห้าพัน บาท ทุนระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย สามพัน บาท และทุนระดับมัธยมศึกษาตอนต้นและประถม สองพัน บาท แต่ปัจจัยที่คุณโยมได้มีจิตศรัทธาบริจาคทรัพย์ สร้างเสนาสนะวัด และทำนุบำรุงพระพุทธศาสนานำปัจจัยเหล่านี้ล่ะ มาตอบแทนสังคม ช่วยเหลือสังคม พูดง่ายๆว่าแบ่งปันในสังคม สังคมจะได้อยู่ดีมีสุข เอื้อเฟื้อซึ่งกันและกัน ก็ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย อาราธนาคุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ บารมีธรรมในองค์หลวงพ่อวัดบ้านแหลม บารมีธรรมในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ให้คุณโยมและครอบครัว และเยาวชนของเรา มีสุขภาพที่แข็งแรง มีสติปัญญาที่ยอดเยี่ยม และมีความสุขความเจริญความรุ่งเรือง ปราศจากโรคาพาธต่างๆ คิดสิ่งหนึ่งประการใด เป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรม ก็ขอให้สมมโนรส จงทุกประการเทอญ ขออนุโมทนา
ขอเชิญพุทธศาสนิกชนผู้ใจบุญทั้งหลาย ร่วมสร้างบุญบารมีทำบุญเป็นเจ้าภาพเททอง หล่อหลวงพ่อบ้านแหลม ขนาดความสูง สิบสองจุดสามศูนย์ เมตร ไม่รวมฐาน วาระแรก ในวันอังคารที่ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ณ บริเวณลานอเนกประสงค์ หน้าวัดเพชรสมุทรวรวิหาร ตำบลแม่กลอง อำเภอเมืองสมุทรสงคราม จังหวัดสมุทรสงคราม อย่าพลาด สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ร่วมทำบุญเป็นเจ้าภาพเททอง หล่อหลวงพ่อบ้านแหลมองค์จำลอง สร้างธนาคารบุญอันยิ่งใหญ่ เสริมอำนาจวาสนายศถาบรรดาศักดิ์ กิจการงานใหญ่โต มีรากฐานที่มั่นคง ชีวิตมีแต่ความสุขตลอดไป ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ วัดเพชรสมุทรวรวิหาร โทร ศูนย์ หก สาม ศูนย์ สี่ ห้า แปด แปด เจ็ด ศูนย์
และทั้งหมดคือเรื่องราวของรายการส่องธรรมประจำวันนี้นะคะ ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชม ขอบพระคุณสำหรับทุกๆคอมเมนต์ที่เข้ามาพูดคุยกันทางโซเชียลมีเดีย รายการของเราจะคัดเลือกแล้วก็จะจัดส่งของที่ระลึกให้ค่ะ วันนี้เวลาหมดลงแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย มิฟตาคลินิก สวยครบจบที่เดียว โทร ศูนย์สอง ศูนย์ศูนย์สี่ เจ็ดสี่หนึ่งแปด